สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟัง ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ ครูโจ้นจะได้นำเรื่องของกรรมของพระอรหันต์ ซึ่งเป็นเกร็ดความรู้มานำเสนอเล่าถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับฟังกันในเรื่องของ กรรมขององคุลีมาร ท่านองคุลีมาร ท่านเกิดในฤกษ์ของดาวโจร บิดาของท่านเป็นปุโรหิต ตั้งชื่อให้ท่านว่า อหิงสกกุมาร หมายความถึงผู้ที่ไม่เบียดเบียน องคุลีมารนั้น มีสติปัญญาอันเฉลียวฉลาด เมื่อเจริญเติบโต พอดี สำหรับการศึกษาเราเรียนแล้ว บิดาของท่าน ก็ส่งให้ท่านนั้นไปศึกษายังสำนักตักกศิลา ในสำนักอาจารย์ตักกศิลาที่เชี่ยวชาญชำนาญการต่างๆ ในสำนักตักกศิลานั้น มีทั้งพวกกษัตริย์บ้าง พวกพราหมณ์บ้าง พวกเศรษฐีมหาเศรษฐีบ้าง ต่างก็ส่งบุตรธิดาไปศึกษาเราเรียนกันที่นั่น พากันอิจฉาเมื่ออหิงสกกุมาร ได้ศึกษาเราเรียนมีความรู้ยิ่งกว่าตน ก็พากันอิจฉาริษยา จึงคิดกับอาจารย์ที่จะหาทางทำลายหรือว่ากำจัดอหิงสกกุมารนี้ออกไปเสีย อาจารย์ก็ได้หลงคล้อยตาม จึงตั้งใจจะให้ประชาชนได้ฆ่าอหิงสกกุมารเสีย จึงเรียกมาบอกว่า บัดนี้วิชาของเจ้าได้ร่ำเรียนจนสำเร็จแล้ว แต่ยังขาดอีกตอนหนึ่ง คือจะต้องฆ่าคนได้หนึ่งพันคน แล้วก็จะสำเร็จกิจสำเร็จวิชานี้ เมื่ออหิงสกกุมาร ได้ฟังดังนั้น ด้วยความที่เป็นคนเชื่อและมีสัจจะเคารพในครูบาอาจารย์ จึงเชื่อตามที่อาจารย์ได้บอก และได้รับคำอาจารย์ไปทำการฆ่าคน ครั้งแรกฆ่าแล้วก็นับไว้ จนกระทั่งนับแล้ว ก็จำไม่ได้ ก็ลืมไปว่าฆ่าได้แล้วเท่าไหร่ ภายหลังนั้น เมื่อฆ่าแล้วจึงได้ตัดนิ้วของคนที่ฆ่านั้น มาสวมนับไว้เป็นร้อยพวง เพราะเหตุว่าฆ่าแล้ว ตัดนิ้วนับไว้เพื่อเป็นความทรงจำเท่านั้น ผู้คนต่างๆจึงได้ขนานนามว่า องคุลีมาร ซึ่งก็คือโจรผู้ตัดนิ้วนั่นเอง โจรที่ฆ่าตัดนิ้ว โดยนาม นั้นเป็นที่เลื่องลือ เป็นที่สะดุ้งหวาดกลัวต่อประชาชนคนทั่วไป ประชาชนเมื่อได้ยินชื่อขององคุลีมารนั้น ก็ต่างพากันหนีไปในที่ต่างๆ บ้านเรือนก็กลายเป็นบ้านร้าง ท่านฆ่าคนจนกระทั่งนับได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนแล้ว เพราะนับนิ้วได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นิ้ว ขาดอีกเพียงนิ้วเดียวเท่านั้นก็จะครบ หนึ่งพัน นิ้ว ตามที่อาจารย์ได้สั่งเอาไว้ แต่ทว่าท่านไปที่ไหนก็ไม่มีผู้คนให้ท่านฆ่าเลย บ้านเมืองในที่ที่ท่านไป ต่างก็กลัวและก็ไม่มีผู้คน องคุลีมารคิดในใจว่า ใครหนอที่จะไม่คิดหนีเรา เมื่อคิดได้ดังนั้น ก็จึงนึกถึงมารดาของเราเท่านั้น เพราะมารดาเป็นผู้ให้กำเนิดจะหนีเราได้อย่างไร เมื่อคิดว่ามารดาเป็นผู้ที่ไม่หนี เป็นผู้รักเรามาก ก็คิดจะไปฆ่ามารดา ถ้าฆ่ามารดาได้คนหนึ่งก็จะครบตามจำนวน หนึ่งพัน คน ตามที่อาจารย์ได้เคยบอกเอาไว้ องคุลีมารจึงตัดสินใจทำมาตุฆาต เพื่อที่จะฆ่ามารดาของตน จึงออกเดินทางมุ่งไปสู่บ้านของตน ในครั้งนั้น องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ทำภารกิจในตอนเช้า พระองค์ก็ได้ออกบิณฑบาตโปรดบรรดาสัตว์ต่างๆ ตกเย็น ก็ทรงแสดงพระธรรมเทศนา ตรัสแก่พุทธบริษัททั้งหลาย เมื่อถึงตอนค่ำ พระองค์ก็ทรงประทานพระโอวาทแก่พระภิกษุสามเณรต่างๆ ตกดึกนั้น องค์สมเด็จพระพุทธชินวร ก็ทรงที่จะแก้ปัญหาของเหล่าเทพเทวดาต่างๆ เมื่อถึงตอนใกล้รุ่ง พระพุทธองค์ก็จะทรงตรวจดูสัตว์โลก ว่าในตอนนั้น มีใครหรือผู้ใดที่มีอินทรีย์แก่กล้าในข่ายพระญาณของพระองค์ เมื่อพระองค์ทราบแล้ว พระองค์ก็จะเสด็จไปโปรด ปรากฏว่าในราตรีนั้น พระองค์ทรงแผ่พระญาณไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น เกิดภาพปรากฏขององคุลีมาร พระองค์นั้นทราบว่าองคุลีมารมหาโจรผู้นี้ มีนิสัยที่จะเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ แต่บัดนี้เธอคิดจะฆ่ามารดาเสียแล้ว ถ้าเธอฆ่ามารดาของเธอได้ ความเป็นอรหันต์ก็ไม่สามารถจะสำเร็จได้ จะเป็นเอา คือเป็นอาภัพบุคคล เป็นบุคคลอาภัพในชาตินี้ จะไม่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้น เราควรจะไปโปรด ถ้าเว้นเราเสียแล้ว เธอจะต้องเป็นอาภัพแน่นอน พระพุทธเจ้าเมื่อทราบดังนั้น พระองค์จึงได้เสด็จไปในวันรุ่งขึ้น เมื่อพระองค์ดำเนินไปอยู่ในระหว่างทางที่องคุลีมารมหาโจรได้เดินทางไป เมื่อองคุลีมารเห็นพระพุทธองค์ ได้เปลี่ยนใจว่า ฉันจะเลิกฆ่ามารดาแล้ว ฆ่าพระสมณะศีสะโลนผู้นี้ดีกว่า เมื่อคิดได้ดังนั้น จึงรีบวิ่งตามสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไป องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เสด็จพระราชดำเนินไปตามปกติ แต่ว่า พระองค์นั้นใช้อำนาจอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ จนกระทั่งองคุลีมารนั้นไม่สามารถที่จะเดินตามได้ทัน องคุลีมารจึงร้องเรียกให้หยุด พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่า เราหยุดแล้ว ท่านต่างหากที่ยังไม่หยุด เมื่อองคุลีมารได้ฟังดังนั้น องคุลีมารมหาโจรผู้ยิ่งใหญ่ ก็ตอบแย้งขึ้นมาในทันทีว่า พระพุทธองค์น่ะทรงพูดเท็จ หยุดแล้วทำไมจึงไม่หยุด พระพุทธองค์นั้นก็ได้ทรงตรัสตอบด้วยพระเมตตาว่า เราหยุดแล้ว องคุลีมาร เราหยุดจากการฆ่าแล้ว แต่เธอนั้นยังไม่หยุด ยังไม่หยุดจากการฆ่า องคุลีมารหรือว่าอหิงสกกุมาร ได้รับฟังเช่นนั้น ก็เกิดความประทับใจ เกิดซึ้งในใจขึ้นมาว่า เป็นความจริงดังพระพุทธองค์ทรงตรัส ว่าพระพุทธองค์นั้นทรงหยุดแล้ว ทรงหยุดจากการฆ่า นั่นเป็นความจริง แต่เรายังคิดฆ่าอยู่ นี่ก็เป็นความจริง จึงได้หยุดคิดที่จะฆ่าในทันที ทันใดนั้นก็ได้วางอาวุธลง และกราบลงแทบเท้าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อได้กราบลงแทบเท้าของพระพุทธองค์แล้ว พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนา ท่านได้พิจารณาพระธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วก็ปฏิบัติภาวนาไปในตัว เจริญวิปัสสนาจนเห็นสภาวะนามและรูป เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เป็นอนิจจังไม่เที่ยง เป็นทุกข์ทนอยู่ต่อไปไม่ได้ เป็นอนัตตาบังเกิดบังคับบัญชาไม่ได้ มีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความดับไป เป็นทุกข์ อนิจจังอนัตตา พิจารณาไปเรื่อยๆ ก็เห็นเป็นภัยเป็นทุกข์เป็นโทษ เป็นของเน่า น่าเบื่อน่าหน่าย อยากจะหนีให้พ้นเสียจากทางนี้ และก็พิจารณาไปดูตามสังขาร ธรรมศีล รูปนาม ที่เกิดดับนั้นอยู่ ดูยิ่งขึ้นขึ้นไป ก็เห็นเป็นทุกข์ยิ่งขึ้น สมุทัยคือตัวตัณหา ก็ถูกลากไป จนกระทั่งในที่สุด ก็ได้โอนจากปุถุชนไปสู่ความเป็นอริยะ พ้นแล้วจากทุกข์ไปสู่ความดับทุกข์ โอนไปจากโลกีสู่โกโลกุตตระ ในที่สุด องคุลีมารนั้นก็ได้สำเร็จมรรคผล บรรลุเป็นพระอรหันต์ เมื่อท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์ สิ้นแล้วซึ่งอาสวะกิเลส หมดกิเลสไม่มีเหลือในหัวจิตหัวใจ ท่านก็จึงขอบรรพชาอุปสมบท เป็นพระในบวรพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ทรงประทานอุปสมบท บอกว่าอหิงสกะ หรือพระองคุลีมาร กรรมที่ท่านได้กระทำฆ่าคนนับพัน กรรมเหล่านั้นไม่มีโอกาสให้ผล ถ้าท่านมิได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว กรรมเหล่านั้นก็จะทำให้ท่านได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน จะต้องตกนรกอย่างแน่นอน แต่ว่ากรรมที่ท่านกระทำนั้น จะให้ผลเพียงเล็กน้อย เวลาท่านไปบิณฑบาตในที่ใดๆ เมื่อพบกับประชาชน ประชาชนเห็นก็จำได้ว่าท่านคือองคุลีมาร ก็พากันวิ่งหนีไม่ยอมใส่บาตร ท่านก็อดอาหารเป็นบางครั้งบางคราว บางครั้งบางคราว พวกเด็กๆเห็นเข้าก็พากันกลัววิ่งหนี แล้วก็พากันขว้างปาก้อนหิน เศษอิฐเศษปูน มาที่ตัวของท่านทำให้บางครั้ง ถึงกับได้รับบาดแผลศีรษะแตกไปบ้างก็มี ท่านก็ได้รับความทุกขเวทนาเพียงเท่านั้น แต่ครั้นเมื่อท่านสิ้นชีวิตลงไป ดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพาน พ้นแล้วจากความทุกข์ ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย เป็นอมตะ เมื่อถึงความเป็นอมตะเช่นนั้น กรรมเหล่านั้นไม่มีขันรองรับที่จะให้ผล ความทุกข์อันเป็นผลของกรรมที่ได้ทำเอาไว้ ก็กลายเป็นอโหสิกรรมไปสิ้น ไม่มีโอกาสที่จะให้ผล เรียกได้ว่า ผลกรรมสิ้นกรรม กรรมได้ดับลงไป และผลของกรรมก็ได้ดับลงสิ้นแล้ว เข้าสู่ความเป็นอมตะไป อันนี้ก็เพราะอาศัยการปฏิบัติภาวนา เป็นหลักใหญ่ใจความสำคัญ หากว่ามิได้เจริญภาวนา ก็จะไม่สามารถที่จะพ้นจากความทุกข์ไปได้ แต่ความจริงที่ท่านสามารถไปทำกรรมฆ่าคน ตัดนิ้วมาเก้าร้อยเก้าสิบเก้านิ้วนี้ ก็เป็นผลของการกระทำที่สะท้อนมาในชาติก่อนอยู่เหมือนกัน กล่าวคือในชาติก่อนที่ท่านเคยเกิดเป็นเนื้อกวางตัวใหญ่ คนเหล่านั้นเป็นพรานป่า พากันจับไล่เนื้อกวางใหญ่ตัวนี้ จับมาได้แล้วก็พากันชำแหละเนื้อ แบ่งแจกจ่ายกันคนละชิ้น ได้ทำกรรมเอาไว้เช่นนี้ เมื่อเกิดมาในชาตินี้ ผลกรรมเหล่านั้นจึงได้แสดงโอกาส แสดงผล ทำให้ท่านได้ฆ่าแล้วก็ตัดนิ้วเอาไว้คนละนิ้วเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของกรรมเก่า มีมาด้วยประการฉะนี้ แต่จะอย่างไรก็ตาม ถึงแม้นว่าจะมีกรรมเก่าเท่ากัน แต่หากว่าท่านมิได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ก็จะต้องเสวยผลของกรรมนั้นอย่างแน่นอน แต่นี่เพราะว่าเหตุที่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ผลของกรรมที่จะให้ หรือว่าความทุกข์ทรมาน เห็นสิ่งที่ไม่ดี ได้ยินสิ่งที่ไม่ดี รู้กลิ่นสิ่งที่ไม่ดี รู้รสชาติที่ไม่ดี รู้สัมผัสที่ไม่ดี หรืออายุสั้น พันตายด้วยการถูกฆ่า ถูกเบียดเบียนต่างๆ ก็ไม่สามารถที่จะให้ผลได้เช่นกัน จึงเป็นการอโหสิกรรมไปสิ้น นี่เพราะอาศัยกำลังแห่งการภาวนา และหมดสิ้นแล้วจากกิเลสทั้งหลาย ท่านผู้ฟังครับ นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้อย่างหนึ่งของผู้ที่สิ้นแล้วซึ่งอาสวะกิเลส ทำให้ดับภพดับชาติในชาตินี้ แม้นจะได้เคยกระทำกรรมมาแต่ในอดีตชาติ หากแต่ว่าเมื่อ องคุลีมารได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ผลของกรรมทั้งหลายก็ไม่สามารถที่จะติดตามท่านไปได้ นี่ก็เป็นเกร็ดธรรมเล็กน้อยเป็นคติธรรมสอนใจให้เราท่านทั้งหลาย ไม่ประมาทระลึก ถึงความเกิดความแก่ความเจ็บและความตาย ผลแห่งกรรมจะลุล่วงได้ ด้วยการดับสิ้นแล้วซึ่งกิเลสเป็นที่สุดท้าย เข้าสู่ความเป็นพระอรหันต์ และดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพาน ซึ่งเป็นอมตะธรรมเป็นที่สุด สำหรับวันนี้หากครูโจ้นนั้นผิดพลาดไปแต่ประการใด ครูโจ้นก็ต้องกราบขออภัยแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย มาณโอกาสนี้นะครับสำหรับวันนี้นั้นต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ